à thôi, đi mô. rồi chân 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 bắt chân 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 โอ้กระบาะลูกเจดีนอนเด็ดวรากระดิ่งนี่พี่อะไรพี่น้องไงนะในี้เด็ดเห็นแม่งแม่งฮอนบลาฮอนบอ่ะนะสุดยอดแล้วผลนี่รับหนึ่งเลยเนอะทงไทยสิบพันบอไปพวกกระดับไปสิบชองเลยขึ้นราคาไวใช่ปะจะมขายกระโปงพี่น้องเลยอ้าวอ้าอ้า มาสบายบาพมีโดยถ้าลูกเขาพอมผม่องถาามเซ็แล้วอ๋อขึนราคาเลนาะสองลูกต่อสิบสองพันเครื่องบเดดหาหมวกหมวกกอนแล้วเนาะรดเลนมันนะตกมเนี่ยท่าไรรวมบดนี่รวมยอดท่าไรมาหนิตีกำไรหรอเปล่าฮ้บนน้นี่เห็นไหม ได้กำไรอยู่แล้วว่าทำนวนำนึ่งกำไรจะเปือได้ให้ลูกทุนมาได้เลยเลือกทำงามสดดไม่ไหมแล้วป่สามโมจากส่วนเลยที่เป็นเทเลนี่สามสิบหกสามสิบหกพันกิ โดยพี่น้องฮชี้่มต้นไม้ตหมาเลี้ยงูได้ไกดมือสบายดีงยสาดีโดยสบายดีได้ประมุ่ดเด้อมดพันกว่าเมื่อบานน้ำมันมด่วันนี้้ปวดโพดอกน้ำมันเออจเจ้าพากับเมื่อยังไงเมื่อหักไม่นี่แหละนนให้ป้าจได้บ่บ่ได้เอ้าครัขอบพูดอันอามาหาทรเมอกบหิน ทู่หางไฟเดียวโทวหากับบังคับเทพบ่ขี่รถบริญยุทชายป้าจะชิงตัวจะหากมาเมื่อเช้านี้บ่มาเมื่อคืนนี้อันนี้ไล้เดินทางอันจักกิโลก่อโม่หน่ะโอ้ยลายเลยโถเตยบ้านมีแล้ว่างกันจักสิบบาทเลยเนาะมันไกลดิพลานเนาะแตยทางง่ายเข้าชิบลักเออใบเครื่องกระเด้งแล้ววะนีบ่บ่ม็นบ่เข้าใบอันนดียงน่าอันนี้กินดีมาหวานบ่อเอด้วย เงินเงินทนได้่ไหมถ้าได้ก็นี่นะใส่สิบหกบเออเอารถก็ได้สิสี่พันไปไปเดินทางปลอดภัยพูดแล้วเนาะขนมีแต่ภาพไทล่าวพแล้วเนาะเออเออจะต้องรอแทนี้ก่อนอือไปไปขายดิบขายดีที่น้านพีธาโอ้โหลูกไปบายน้ำมน

เลยสบายดีสร้างมั่งเด้อเลยสดีมาทีนี่มาอีกพี่น้องเยหลายมือหลายย่ามมันยังม่เลี้ยวกันเถอพอดีภพยก็มีวิ่งเนี่ยมาทีกับพ่อบาทีน้องพ่อบามั่าหลายมือเนาะมั่งแล้วจีบมือแล้วเป็นเดือนสี่นะเข้าได้มาทีนี่แน่เมียนนะโดนเป็ดนี่แต่อาเป็นมาเก็บขึ้นมาอีกที่น้อยแรนบันทีไว้

อาพียังันนี้อเด้อยไม่เลยนี่นี่ยไม่ฮะอทุกคน่เสาไม่เลยพี่น้อยนียเนาะโอ้พ่น้อยนี่คักคักักต้นเด้นับมันก่อนสองสี่หกแปดสิบสิบสต้นป้าสิต้นูหนาสิบห้าพด้น พระยหมาไหนี่ะเจาเชียงจ้าเชงกลมาเมื well. so, ่อไหร่มวาเอออืมโอ้เสด็จพรเจ้ามาแต่ตอนเที่ยงบ่สมวานนี่นะสิบโมงอือจะเมื่อเมื่อมาซืนในนั้นเนาะเลกบัดบดมาแบบนี้มันกร่นที่เออวันศระกับมทันเนาะมใบนี่ได้สิะนี่อะนต้มบ่วันสิต้ม บ่มีบ่แถวโคแถวดงอะไรตมีเทะเป็นส่อขึ้นะได้นอนายเนาะโดยนอนห่าันนี้เห็อเน่เคยนบ่น่เยนบ่เิน่เยนบ่เยนบ่เคยบเนบ่เคยบ่เคยนนบ่เคย่เคยินเคยบเนบ่เคยนเนเยอนบ่เบ่เคยอบยยินบ่ยย่ินบ่เค่ย่เนบ่เบ่บ่ยน่่เ่นเยนบยาก โดเท่าก <alors>, ินน bon ้ำแล้วบ่เด็นเท่ากันเนี่ยกับเด็กอะไรตี้ค่ายนัในแรกเจ้าเน้อเบิ่งคือหันแฮงคืนไหพี่น้องคือพี่กันไหนบ้านค่ายรวมเมื่อนั้นอยู่ปกติพี่น้องกับกลับมาปกติแรกไปแบบเจ้าอยู่ในหันแหละเมื่อนั้นมาหันจอยให้มาพร้อมไม่ปกติเจ้าใช้ชีวิตปกติเน้อ

เลยตอนแรกมีแต่คลังอย่างเงี้ยขลังแบาหวานเมนขันจะเมื่อยจะยังกะปวดเบิ่งก็ได้เอาไว้ปวดบันียังจนแบบผิดปกติก็ได้คันว่าพออยู่ได้เราก็อยู่ไปใช่ไหมอยังลายก็เลยขี่มันไงเออยังลายแบบบุญใดจะฮู้ชื่อว่าคือไม่เมื่อยแล้วก็เท่งเบิ้องกว่าน้ำตาลมันลดเบาแล้วนั่นแหละมันลดก็กินน้ำเด้งน้ำยางน้ำหวานั่นแหล้วทรงช่วยน้ำยังยังไรน้ำอุ่น พอนเีอเองดหน่อยไปกินยาก็ไปกินยามันกำเริบอย่างเงี้ยแหละโอ้เดินทางแล้วกายไหนจะมีนอสองสามอานอได้ๆจะมามาโทรถามมังกรว่ามีบ่หรือว่ามีหรือว่าตั้งอย่างเมือ่อเยี่ยมบ้านตั้งอย่างเมืองบ่เออเออเตั้งอย่างเมื่อนะเออบอได้เมื่อไรเดือนเออบ่ได้บ่เนี่ยฝากเก้าพี่น้องเข้ามาบอบ่เออ

หยชพืลมทยยอพืเอพืหัวอนรลุ่ใหญ่ขนจัอะไรกันทึรั่งนจังอลมลุ่มได้ปะในลงลุ่มได้อยู่หากินทรายบางบอนกมีทางตรงบางบ่อนก็มีคินทรายแล้วก็ปูโเดียวยขามน้ำเนืองปูปลาพืชอะไรอยู่คนเนาะ หมดวโมมีอะไราห้ไว้อะไรยังจะดิมากัชื่อเลยกบในพะรานี่มากินป้าจุกห้าสิบห้าตัวกันโดยหาคนกินโทรหาคนเลดไปเฉยเดีว่วไ้ดินคนถือโทรศัพทก็เป็นภูเขามลด้ินโทรมาม่มาจากมาที่ปูนหน่ห็นล้มือพกกันกับลูน้อยหเราเล่นออกกับป้าแล้วว่าจะไปแคิดว่าไปห้องมอเหรอย้อยอย่ไปตอยู่ตอยานะอาาบ่ใครนี่แล้วโดย หาเบิในป่าในดวงท่านี่แหล,ะ,ละอันใบนี่คือสิมียม่ยุ่เป็นดงอันนี้ชมเจับเอาอยู่ดงอันนี้เอาดงผู้ดีหาหเป็ดกชิ้นเียเลโอ้ยตนอันนี้เนอนนายเอาไนี่นะคเนไ่นี่นัพงผู้ดีนผู้เห็ต้นกระชากนี่ในงานต้มกินลดนเอา,อเา้เดียวมาแต่บ้านเนะบะไมันในบ้านบ่ท่าไปบรรทัดอย่างนี้ เออถามคุณเจ้าเบิ่งไปเบิ่งใบเบิ่งอย่างนั้นม่เย็นหอกท่านฟากแห้งแล้วก็ต้มบ่ะก็ใส่ปลาแดกบู้ให้มันนั่นแหละปลาแดดโนนอกเนาะเลยไก่ก็นพื่อต้นมีต้นงูใหญ่มากเลยจังงั้นเอามาเลี้ยงไหมว่าได้ปลาล้ีเอไกก่็ได้ไหมปล่อยแล้วไก่ละเลยปลูกต้นไม้ไว้หลายๆมันทมจังนั้นหาต้นหมักม่วงหมักอย่างนั้นและตะกอตะกบเล็กหน้อยมาปลูกไว้มันเย็นดิ

ไ้มียังขงฝากให้ป้าเพราะทไทมียงโดนัทบ่โดนัทแมกโดนออบไดกินอย่างไปกัเมารถได้พอ่ะพอได้กินน้ำกินอะไรให้แล้เนาะดปริญนชื่อแล้วอยางหอยคข้งบอกยากหอยคข้งพาโต1 0พับาทมักหมอยเบดแล้วมักหอยบ่บคนพูดนะาร้อยบอกกจะซ กินไลจะอาอยากซื้อเกยกับกนี่หอยนอืมมากบ่หอยทะเลเยอะกระปุทะเลหอยกระองกับกีอยู่มากบ่กินหอยกับกีกับไล่ๆกินนิดหนึกินลายกเมานะอยกับกีกะอยู่บ้านเท่าไรยั่หอยกกีมคุย จะหัวใช่ยังครับแง่บ้านๆถ้ากินแล้วมันอยากเมาหอยจิ้มมะม่วงหนวงามฮะจิ้มมะม่งามนี่ได้ครับคุยเอาได้มื่อคืนจิ้มมาแบบงมันคือดินแบบนี้นะนี่มันจิ้มมะเสียมมันสีติ่มอยู่ดอกจิ้มมันคือบักสันติกรยังยเป็นจิ้มแม่คักได้มันอยู่อยู่เป็นมูเป็นมูอยู่ด้จิ้มมา ง่ายคือง่ายคุณนแหละเห็ดอะไรเห็ดน้ำจิ้มซีฟูดรถจะโทรหาชงชัยป้าจะถือหักไม่ไม่โทรซับดังคนขับรถถึงกระชับกระชับากาน้ำเชื่อนั้นแล้วมันห้อลงชงชุดเดียวเชื่อชุดเดียวเมื่อก็โดยตลอดจะู้ชงชัยจะใช้เครื่องเท่งามนี่พูดที่ติ๊กก็คือม่หนึ่งชงข้าวมีชงข้าวขิงเสือข้าวขิงเสืองามแล้วก็โอ้ใช้มือก็นักเขาง่างต๋อยติ๊กเขาที่เขาเสียเงินและจุดคอยใช่ไหม เคามีเงินละารก็เคมุ่งแบบนั้นแหละียคอยชมชัยเจ๊ชชุดนี้บาเมอน่ะชงกิันนี่หนุ่ม่หอนบเือเยังไใชชุดนี้เขาวัดตำรวจ๋อไรไปบม่คืองามมเชยเขาเป่าเลยตรูดอร่มนคืองามเขาจะชมชเขาเขาว่าคนมีเงินม่ ขนุคเครื่องธรรมดาเลยขเขาเบ,บ,บิงเขากรเบงเราเลยเจิ่เลยเบิงเาขากรเบงว่าอ้ยเครื่องส้มซบอลเห็ดอย่างพีดดอกนะเนะาะเคิดซีนะน่อยหน่อย,ย,ยก็เล่นธรรมดาไม่ คันไวรุ่นหนึ่งก็ไหวอารแบบเห็นกากเสียคันกวนนั่นนะครับ่อยวิตข่อยเขาบอกบ่นเลนะเจ้บ่นหมวกนกเขัต้องใส่บ่บ่ใสยหมวกอันนี้นนี่ใส่เนี้ยจะกับไปทางไกลหมวกนกนะมันไม่มีหมวกนกเหตเพรามีป่าไปลืมใส่ไม่หมวกนกกับผ้าเขียนเนาะใช้หมวกอันนี้ลุนคอยไปมากันหอดเด้อยเดินทางไก่ใช่ไหมตำรวจพลานก็เชยอยู่อืม ขันเมื่อพูดพ่อสิท่าใครพ่อสิท่าแล้ใครสิตาม่าโู้โพ่อสิท่ามันเอามียอยู่มันมัดแกงกันเนขาก็เชื่หู้งั้นมันเป็นนายชิตามูนเถะบ่หมูนแม่ลุลามถ้าพี่น้องจะพ่อนี่แหละ<อ>พ่อไม่ได้เลยว่าวันไปกินด,ดองเจ็ดอันอันแค้นก็ตายอ่าแลกับสีนะอ่ากินด,ดอกยันถึงคลองเขาเอ่าหรือว่านั่นแหละเราเข้าไล่เฮือนกะใครเข้าเล่เหตุเดือนมึงก็บอกกบือกันกะอ่า ก็ชมอน้อยนะ่านทั้นห้นเนาะโอ้ยผูชาวลายเลยบานป่าจ้ะเไปชอหนเอไแต่เนีทำ่มีอาเมียวช่องคลนย์เลุงนี่ลงลงซูนน่ะออไปตัดไม้เข่าเตาเข้าเส็ดทางอยู่บ้านนอกบ้านายกินสบายครับ อาช่งแรงเขาก็นังเติมองอะไรกินชมกินเซลอล้วสมเซลอะไรที่เห็นคนนั้นเคยได้ปจากป้องจะได้ได้ป้องได้สิบอาบีเาสิบพันปลง่พ้นเมื่อทันทีเนาะแวกลายมดแก้วหนึ่งชองแก้วนี่เลยเลยโอ้ยบรรนอกเขาบริป้าเราเลยบันนอกบันนาคาจะมาชไก่ป้าเาดกินเขาว่าอน้มายำแรงโมมีป้าขยันฝนมาได้ดี เอเลย้เินามนสี่นเงินันเดียพเลยเลท้งมดเตนมันเห่บกมนเสบหนึ่งกามากรเส้นหนึ่งเออทางบามได้สร้างมาเพิ่มอีกเลยเนาะสปารดีิกละเลยลูกสร้างมันบ่ Oh, โอ้ยในลูกประเทศมันไหนพี่พี่พีน้องเสียอะเด้อกำลังปั่นปั่นแล้วน้อยลุงเขาม่เหยียบให้ลงาเลยเออนี่ก่อะไรเพราะจะก่มาได้ไหมก่อมือเลยมือจะโทรหานะเออพี่น้อง้าง่างก็แล้วโดยพี่เด้อพี่น้อง

Kịp lại yết kiếp. ngam, tacantar. Liếp ngam là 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 ngam เด็ดเด็ดเด็ดนี่แต่เต็มตัวนี้สิปาบันเลยนี่เมนพ่อได้เลยเนาะมีดิเ็บเคลียดเมนเอาทีปั่นอะไก็ีลงพองเออนั่นนั่นนะเม่ได้หมดเลยเยอะเลยคนตีชับมันเป็นพวง เงนนาดีแค่หนเนาะคันเทมังเยอเยอันงามไงม่โดนันดึดด พ่อแนะนำนะสอบเดียวเนาะพอดีใส่เมื่นี่เหมืกับพ่อเลยมันเพียงไม่ก็นี่เพียงชามเหลี่ยมป่ามันมังเหมือนกันพันมันแล้วก็ได้ออกมาอะไรก่อนงดเข่ากันนิดหน่อยเด้อโดยอย่าไปลงเหยียบเข่าไปได้คนปันแล้วแต่จังละถามแห่งจักมืออื่นมือนึ่งก่อนอื่นมือจะเข่าได้พอเทปูนเขียวโดยนะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บระธิก็สิขอจบคลิปบนพี่น้อยเอาไว้พบพอกันอีพี่สองนะพี่น้องตอนบระธิจ่ายเงินสร้างบนพี่น้อยโดยสำหรับคลิปนี้บระธิเขากล่าวคำว่า,า,าสบายดีสบายดี